Aloha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Nicole Aloha ค่ะ มาพร้อมกับกล้อง GoPro ตัวใหม่นะคะ GoPro สิบสาม ค่ะ นี่ โอ้โห ดูโฉมหน้าเขาก่อน ดูเท่ไม่เบานะคะ แล้วก็ปีนี้ค่ะ เขามีเซอร์ไพรส์เป็นชุดเลนส์ชุดใหม่นะคะ พร้อมกับฟีเจอร์มากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้าง สวยมาก ค่ะ อย่างแรกนะคะ เจ้าตัว GoPro สิบสาม ปีนี้ออกตัวเลนส์ใหม่เป็นชุด HB-Series Lens นะคะ เป็นตัว Macro นะคะ ตัว Ultra Wide ก็ ND Filter แบบใหม่ค่ะ ตัวแรกค่ะเป็นตัว Macro Lens นะคะ หรือว่าเลนส์ที่โฟกัสของชิ้นเล็กๆ ใกล้ๆได้ ซึ่ง GoPro ไม่เคยทำมาก่อน ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ เพราะว่าปกตินะคะจะเป็นเลนส์ wide ใช่ไหม อันนี้จะเป็นเลนส์โฟกัสที่สามารถโฟกัสระยะได้ใน สิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นของเล็กมากๆนะคะ เวลาเราถ่ายมันก็จะแบบโฟกัส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถปรับจุดโฟกัสได้ด้วยมือค่ะ นี่เป็นเลนส์มือหมุนนะคะ จะระยะใกล้ไกลแค่ไหนเราก็สามารถปรับได้ด้วยเลนส์มืออย่างนี้เลยเวลาใส่นะคะ มีจุดสีฟ้าเราก็ประกบให้พอดีกัน นะคะ ก็แค่บิดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้แล้ว GoPro ก็ยังฉลาดนะคะ เวลาเราใส่เลนส์ต่างๆไปเนี่ย มันสามารถ auto detect ได้เลยค่ะทุกคน ปรับเปลี่ยนไปตามเลนส์ต่างๆ และตัวที่สองนะคะ เป็นเลนส์ Ultra Wide ค่ะ ซึ่งปกติเราก็เห็นว่า GoPro กว้างอยู่แล้วนะคะ อันนี้ใส่เข้าไปก็กว้างขึ้นไปอีกค่ะทุกคน สามารถเห็นมุมมองแบบ พี โอ วี ได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็เหมาะกับการเวลาถ่ายตัวเองอย่างนี้ด้วยนะ ก็จะเห็นครบหมดนะคะ ทั้งตัวเราแล้วก็บรรยากาศต่างๆ ND Filter ตัวนี้นะคะ สามารถทำ motion blur ได้ค่ะทุกคน แล้วก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยสวยสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาบางทีเนี่ยเป็นแสงใช่ไหมคะ แสงอาจจะเยอะเกินไป ตัวนี้สามารถ drop ให้ได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มี สี่ ตัวใช่ไหมทุกคน ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเขามี auto detect นะคะ สามารถบอกว่าเราควรลดควรปรับขนาดเท่าไหร่ยังไงบ้างค่ะ และนอกจากเลนส์ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ มีเลนส์ตัวที่ สี่ ค่ะ ชื่อว่า Anamorphic Lens นะคะ เอาไว้ถ่าย Cinematic หรือว่าเวลาถ่ายหนังนะคะ มันจะเป็นแบบ feel ยาวๆ ใช่ไหมคะ ขนาดยาวๆ แล้วก็ได้ feel แสง flare อะไรแบบนี้ก็จะสวยงามมากกว่าที่เราเคยถ่ายปกติค่ะ และเลนส์ทั้งหมดนี้นะคะ HB-Series Lens ของ GoPro สิบสาม ทำให้เราสามารถถ่ายภาพและวิดีโอที่ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะมีทั้งการโฟกัสของเล็กๆ การถ่าย Ultra Wide รวมถึงการถ่ายแบบ Cinematic ที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ฟีเจอร์ใหม่ตัวใหม่ของตัว GoPro สิบสาม นั่นก็คือขา Magnetic นั่นเองค่ะ Magnetic Mount นะคะ เป็นขาแม่เหล็กที่จะทำให้เราใส่เข้าออกได้ง่ายมากขึ้นนะคะ นี่ปึ๊บล็อกเสร็จก็ไปได้เลย และตัวใหม่นะคะ เจ้าตัว GoPro สิบสาม มีแบตเตอรี่ที่อึดถึกมากกว่าเดิมอีกค่ะทุกคนนี่เป็นแบตตัวใหม่นะคะ ที่สามารถถ่ายได้ทั้งวันทั้งคืนเลย และเจ้าตัว GoPro สิบสาม นี้ค่ะ จะถ่ายวิดีโอได้แบบ slow motion แบบ smooth สุดๆ เลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาให้มาถึง สี่ร้อย เอฟ พี เอส นั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างที่ใหม่สำหรับ GoPro สิบสาม นะคะ นั่นก็คือ Customize Preset ค่ะ ที่ Preset สามารถตั้งชื่อตัวเองได้แล้ว ตัวนี้ค่ะ Quick Capture เขาทำใหม่นะคะทำให้เปิดปิดได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นค่ะ เปิดเครื่องนะคะปุ๊บ กล้องก็จะ on อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พอปิดกดปุ๊บ มันจะขึ้น ห้า วินาที ถ้าอยากถ่ายต่อให้กดข้างบนอีกทีหนึ่งนี่ก็สามารถถ่ายต่อได้นะคะ หรือว่าถ้าเรากดหยุด แล้วก็มีเวลา ห้า วิ ถ้าเรากดข้างๆนะคะ โหมด button ก็จะกลับมาหน้าปกติให้เราเลือกโหมดได้ และกล้อง GoPro สิบสาม นะคะ มี Audio Tuning Mode ค่ะ ซึ่งเป็นโหมดใหม่ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงพูดได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดเสียงรอบข้างด้วย และตอนนี้ค่ะ GoPro สิบสาม ก็สามารถใช้ จี พี เอส ได้แล้วทุกคน มันกลับมาแล้วค่ะ และสุดท้ายค่ะ เจ้าตัว GoPro สิบสาม นะคะ มีฝาแบบ Connecto ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นฝา magnetic หรือแม่เหล็กนั่นเองนะคะ เราสามารถชาร์จแบตโดยที่การแปะปุ๊บอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องแกะออกมาให้ยุ่งยาก แล้วก็กันน้ำด้วยค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับกล้อง GoPro สิบสาม ปีนี้นะคะ แบบใหม่แบบสับพร้อมกับชุดเลนส์ เอช บี Series นะคะ รวมถึงขาแบบ magnet ค่ะทุกคน และก็ยังมีแบตเตอรี่ที่อึดถึกทนนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้จะทำให้คุณนะคะ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้แบบเหนือระดับขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ GoPro นะคะ ทักมาถาม Nicole ได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ Aloha